ข้าวหอมมะลิยี่ห้อไหนประทับใจคุณมากที่สุดครับ และมาถึงอันดับที่หนึ่งตกเป็นของข้าวหอมมะลิ คุณผู้ชมฮะผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าเราคนไทยเกิดมาต้องยืดอกและพก ข้าว คำว่าข้าวเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนนั้นต้องเคยรับประทานกันมาตั้งแต่เด็กเล็กๆจนถึงวัยชราอย่างตอนนี้แต่บางคนปัญหาอย่างหนึ่งฮะยังไม่รู้เลยครับว่าข้าวบนโลกใบนี้หรือว่าข้าวในประเทศไทยมันมีอะไรบ้างมันมีกี่สายพันธุ์ถ้าผมจะพูดเรื่องสายพันธุ์วันนี้คงไม่จบเอาง่ายๆแบบนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวจะปูพื้นฐานหน่อยข้าวที่บอกว่าคนไทยแล้วก็คนทั่วโลกรับประทานกันตอนนี้เนี่ยนะฮะเขามีสี่ประเภทครับผมแล้วก็มีราคาค่อนข้างจะสูงก็คือข้าวหอมมะลิครับอย่างข้าวหอมมะลินี่นะฮะเขาก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์แล้วแต่การค้นพบของแต่ละจังหวัดก็จะตั้งกันไปข้าวหอมมะลิกาฬสินธุ์ข้าวหอมมะลิสุราษฎร์ธานีข้าวหอมมะลิเกษตรแล้วแต่แต่ว่า หนึ่งพัน ฮะที่เขาบอกว่าได้รับความนิยมทั้งคนไทยแล้วก็ระดับโลกก็คือข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับถามว่าทำไมถึงดังขนาดนั้นเพราะว่าข้าวนี้เนี่ยเวลาหุงแล้วมันจะขึ้นหม้อแล้วมีความนุ่มและความหอมกลิ่นหอมของเขาเนี่ยมันคล้ายกับใบเตยอีกหนึ่งข้าวหอมมะลิที่ได้รับความนิยมมากก็คือข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาเคยได้ยินไหมฮะทุ่งกุลาร้องไห้ไม่ต้องเติมกุ้งนะฮะมันคนละอย่างกันอันนี้คือข้าวนะครับซึ่งกินพื้นที่ครอบคลุมกว่าห้าจังหวัดด้วยกันหนึ่งศูนย์ห้าของจังหวัดฉะเชิงเทราเอามาทำเป็นข้าวเหนียวเพราะว่าหุงนั่นนะฮะเขาบอกว่ามันจะนุ่มมีกลิ่นหอมที่สำคัญเวลาปลูกเนี่ยมันจะทนแล้งแน่และคุณภาพการหุงหุงออกมาเสร็จปั๊บนะฮะออกมาจากกระติบเนี่ยอย่างนี้เลยฮะมันก็สุดยอดมากครับอันนี้คือกขหกนะครับอีก หนึ่งพัน ก็คือข้าวเหนียวเขาวงของจังหวัดกาฬสินธุ์ฮะก็เลยเรียกว่าข้าวเหนียวเขาวงกาฬสินธุ์นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยนะครับยังมีข้าวเหนียวเขี้ยวงู หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินแต่ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนี้ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเมล็ดเขามันจะยาวๆหน่อยฮะพอมันยาวๆแบบนี้ปุ๊บก็เลยกลายเป็นเอกลักษณ์นะครับอันนี้เนี่ยนิยมปลูกมากอยู่ในจังหวัดเชียงรายเจ้าแล้วก็ข้าวเหนียวดำฮะหรือว่าข้าวเหนียวก่ำอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นข้าวเหนียวที่มีน้ำตาลน้อยเอาละฮะอีกหนึ่งข้าวครับผู้ชมฮะประเภทที่สามก็คือข้าวขาวครับคำว่าข้าวขาวเนี่ยนะฮะก็คือปลูกกันทั่วๆไปมีหลากหลายสายพันธุ์ครับข้าวเหลืองประทิวชุมพรนี่ไม่ต้องถามว่ามาจากไหน ก็คือของชุมพร เขาบอกว่ามีจำนวนเม็ด นึกถึงนะฮะจำนวนเม็ดต่อรวงมากที่สุด นั่นหมายความว่าเวลาคุณปลูก คุณก็จะได้ผลผลิตที่คุ้มค่าที่สุดนั่นเองนะฮะ ต่อไปเป็นข้าวเจ๊กเชยเสาไห้แม่พูดถึงอำเภอนี้อำเภอเสาไห้ของจังหวัดสระบุรีฮะเป็นข้าวที่หุงแล้วขึ้นหม้อเขาบอกว่ามันจะไม่แห้งไม่กระด้างที่สำคัญไม่บูดง่าย แล้วก็ไม่ยุบตัวเวลาราดแกงลงไป นั่นหมายความว่าเขาก็เลยนิยมนำข้าวขาวยี่ห้อนี้ มาขายเป็นข้าวแกง ข้าวราดแกง หรือจะแกงราดข้าว ก็แล้วแต่คิดละกันฮะว่าแต่ละคนก็เรียกไม่เหมือนกัน ต่อไปครับคุณผู้ชมครับเป็นข้าวประเภทที่สี่ข้าวนี้ระยะสิบปีหลังมานี้กำลังเป็นที่นิยมก็คือข้าวเพื่อสุขภาพครับเดี๋ยวนึกก่อนข้าวเพื่อสุขภาพคือข้าวอะไรนะ <laughs> ข้าวกล้องฮะ ข้าวกล้องหรือว่าข้าวแดงข้าวที่ไม่ได้ผ่านการขัดสีมาแต่อย่างใดข้าวพวกนี้นะฮะจะเต็มไปด้วยทั้งวิตามินแล้วก็เส้นใยมากกว่าข้าวหอมมะลิ สามถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนอกเหนือจากข้าวกล้องมีอีกหนึ่งข้าวที่ระยะหลังมานี้มาแรงมากๆเพราะว่าสีสันของเขาเนี่ยมันช่างฉูดฉาดเหลือเกินก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ว้าตอนนี้เลยเขาเรียกว่าเป็นข้าวขึ้นหิ้งข้าวเกรด เอ เวลาจะซื้อฝักนายซื้อฝักม้าซื้อฝักป้าก็ต้องข้าวไรซ์เบอร์รี่บวกกับราคาที่ค่อนข้างจะสูงอยู่พอสมควรนะฮะเอาละฮะและที่ทั้งหมดที่ผมได้บอกมานี้กับข้าวไทยสี่ประเภทด้วยกันสำหรับวันนี้ครับเราก็มี topic ที่ว่าข้าวหอมมะลิยี่ห้อไหนประทับใจคุณมากที่สุดครับอันดับที่ห้าได้แก่ข้าวหอมมะลิเบญจรงค์ครับได้รับผลโหวตไปทั้งหมด สี่เปอร์เซ็นต์ และอันดับที่สี่ได้แก่ข้าวหอมมะลิตาฉัตรทองโดนโหวตไปนะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะไม่รู้ว่าเป็นเพราะเรื่องของราคาหรือเปล่าและอันดับที่สามข้าวหอมมะลิมาบุญครองได้รับการโหวตไป หกเปอร์เซ็นต์ แน่นอนละฮะราคาไม่แรงฉิวเฉียดทีเดียวครับและอันดับที่สองได้แก่ข้าวหอมมะลิไดโนเสาร์รับไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และมาถึงอันดับที่หนึ่งตกเป็นของข้าวหอมมะลิตรา ฉัตรครับผมได้รับผลโหวตไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งคุณภาพและราคาที่เขาบอกว่าลงตัวลงตัวที่สุดครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์นะครับจากเอ็มไทยกันหน่อยนะฮะที่เขาบอกแล้วเขาว่าข้าวหอมมะลิยี่ห้อไหนประทับใจคุณมากที่สุดอันดับรู้ไปแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตมาดูกันหน่อย <laughs> นี่คนนี้เขาบอกว่านี่เลยใช่ค่ะข้าวหอมมะลิใหม่ตาฉัตรหอมนุ่มอร่อยมาก น่าจะชอบจริง อันนี้ฮะข้าวหอมมะลิครับข้าวตราฉัตรอร่อยจริง หอมมะลิใหม่ต้องตราฉัตรโอ้โหนี่อันดับหนึ่งจริงๆครับคุณผู้ชมฮะนี่ฮะโดดมาตัวนี้อันดับที่สองฮะติดกับเขาด้วยไดโนเสาร์ครับนี่ฮะเพราะว่าหน้าตาและโลโก้ข้าวหอมมะลิตราไดโนเสาร์ค่ะหอมนุ่มอร่อยมากโลโก้ก็น่ารักค่ะ <laughs> พี่แกชอบโลโก้แสดงว่าการออกแบบโลโก้นี่มีผลมากฮะนี่ฮะอันนี้ไม่ติดอันดับครับแต่ว่าก็ยังมีคนส่งมาให้ดูฮะตาดอกบัวครับ นี่ฮะส่วนใหญ่จะเป็นตราฉัตรนะครับและนี่อันดับที่ห้าฮะติดมากับเขาด้วยข้าวหอมเบญจรงค์ครับเขาบอกว่าหุงขึ้นหม้อราคาใช้ได้และถ้าเกิดคนที่ชื่นชอบอะไรนะเนี่ยอ๋อเรื่องสุขภาพข้าวฉัตรไลฟ์ฮะ ข้าวสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำตาลอร่อยนุ่มเป็นตัวอะไรอ่ะเป็นตัวเป็นตัวครับ <laughs> แต่ผมบอกเลยฮะข้าวอันนี้คือเคี้ยวได้แต่อย่าเกิน <laughs> เดี๋ยวมันจะอ้วน <laughs> อ้าวคุณผู้ชมครับว่านี่คือทั้งหมดนะฮะที่เรารวบรวมมาได้นะครับกับ topic ของเราข้าวหอมมะลิยี่ห้อไหนประทับใจคุณมากที่สุดแล้วก็รวบรวมมานะครับอย่าลืมนะฮะคุณชื่นชอบชอบรับประทานข้าวชนิดไหนก็สามารถที่จะไปคอมเมนต์ไปแชร์ความคิดเห็นเล่าสู่กันฟังได้นะครับผมและนี่คือเรื่องราวที่อยากจะมาบอกคุณผู้ชมในวันนี้และอย่าลืมนะฮะติดตามไปกดไลค์กดแชร์แฟนเพจของ เอ็มไทยด้วยครับและคุณจะไม่พลาดทุก topic ที่เรานำมาฝากคุณวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก่อนจากกันไปในวันนี้ครับสำหรับใครที่ชอบความบันเทิงทุกรูปแบบทั้งหนัง ซีรีส์การ์ตูน หรือกีฬา ขอแนะนำกล่อง สาม บี บี กิกะทีวี สมัครรับกล่องความบันเทิงได้แล้ววันนี้ที่ สาม บี บี Shop ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สาม บี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สาม บี บี กิกะทีวี หรือโทร หนึ่งห้าสามศูนย์